สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับ อันนี้เป็นการอ่านดูแบบทั่วๆไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะผมก็พูดทุกคลิปเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นการดูดวงแบบปัญหาของความรักนะครับไม่ใช่สำหรับคนที่มีความสุขหรือว่ามีความรักที่มันดีอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมษดีกว่านะผมมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่7ดาบนะครับ ไพ่7ดาบนะผมเหมือนกับตอนนี้ชาวราศีเมษเป็นเหมือนกับไพ่ของผู้หญิงคนนี้นะครับผมที่เหมือนกับเฝ้ารอใครสักคนอยู่ นั่งรอใครสักคนหนึ่งโดยที่ไม่รู้ว่าเขาจะติดต่อเรากลับมาหรือเปล่าเขาจะทักเรากลับมาหรือเปล่านะเขาทำอะไรอยู่นะสงสัยในความคิดแล้วก็มองไปเหมือนกับด้วยอยู่ด้วยความเหงานั่นเอง ก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีเมษนั่งรอใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยความเหงาแล้วก็คิดไปไกลนะผมว่าเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะเขาทำอะไรอยู่นะทำไมถึงเงียบหายไปเลยทำไมถึง ให้เรารอแล้วเหมือนกับไม่สนใจเราบ้างนั่นเองนะครับผมพอไพ่7ดาบใบนี้เหมือนกับว่าคุณนะครับผมถูกทำร้ายด้วยการที่แบบว่าคุณไม่รู้เลยว่าคนรักของคุณเนี่ยทำอะไรลับหลังคุณบ้าง ลับหลังคุณเนี่ยเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่าเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณหรือเปล่าซึ่งไพ่ใบนี้บอกเลยว่ามีโอกาสที่เป็นไปได้นะผมเป็นไพ่7ดาบไพ่7ดาบคือไพ่ของคนที่เหมือนกับคบกับเราเหมือนกับว่าปล่อยให้เรารอคอยแหละปล่อยให้เราอยู่ข้างๆเขาเป็นตัวจริงของเขาเรารักเขามากแค่ไหนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ซื่อสัตย์กับเราอยู่ดียังไม่รักเราจริงอยู่ดีพอไพ่ใบต่อมาคือไพ่ Queen of Cup นะครับ ไพ่ Queen of Cup คือไพ่ของผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะเป็นไพ่ของชาวราศีเมษแหละเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เพียบพร้อมไปทุกๆอย่างเลยนะผมคุณนะมีทุกทำทุกอย่างพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนรักของคุณเนี่ยหันมาสนใจคุณแล้วก็รักคุณแหละทั้งมอบหัวใจนะผมทั้งทำทุกอย่างแต่งหน้าแต่งตัว พยายามทำตัวเองให้ดูดีพยายามทำตัวเองให้สวยขึ้นนะผม แต่ต่อให้เราทำยังไงก็ตามนะผมพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขายังไงก็ตามเนี่ยแต่ว่าไพ่ของคุณนะครับผมเป็นไพ่สี่ถ้วยนะครับเขาเองก็เลือกที่จะไม่เห็นคุณอยู่ดีมองไม่เห็นค่าของเราอยู่ดีนะผมเลือกที่จะปฏิเสธความรู้สึกของเราอยู่ดี เพราะภาพของเรานะผมเป็นภาพของไพ่ผู้ชายสองคนนะครับผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้ เขาชวนผู้หญิงคนนี้เพื่อที่จะไปเต้นรำเพื่อที่ชวนผู้หญิงคนนี้ไปเที่ยวไปเจอสิ่งที่มันดีๆครับผมแต่ว่ามันเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เลือกที่จะลังเลเลยก็ไม่อยากจะไปกับผู้ชายคนนี้เลยเขามองที่ใบหน้าของผู้ชายคนนี้แล้วเหมือนกับว่าเขาเองไม่อยากจะไปกับคนนี้เลย ก็เลยเหมือนกับชาวราศีเมษแล้วผมคุณเองเหมือนกับว่าอยากจะให้เขาเจอสิ่งที่ดีอยากให้เขามีความสุขไปด้วยกันกับเราอยากจะพาเขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวเนี่ยอยากจะบอกคุยอยากคุยกับเขาดีๆหลายๆอย่างนะครับผมอยากติดต่อเขาด้วยซ้ำไปแต่ว่าเขาคนนั้นของคุณอาจจะแบบว่ามีการแบบว่าเงียบกับคุณไม่พูดจากับคุณหรือว่าปฏิเสธความรู้สึกของคุณนะครับผมอาจจะไม่โอเคกับคุณหรือว่าจะแบบว่าไม่เลือกคุณเลยนั่นเองนะครับผมเพราะไพ่สี่ถ้วยใบนี้มันเป็นไปได้หลายแบบ อาจจะเป็นการบอกเลิกกันหรืออาจจะแบบว่ามีการบล็อกกันไม่ติดต่อกันหรือว่าจะมีการแบบว่าปฏิเสธความรู้สึกของเราด้วยการทำร้ายจิตใจอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยงั้นไปเราชวนเขาไปเที่ยวชวนเขาไปกินข้าวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปกับเราเสมอเลยเพราะเป็นไพ่ Queen of Cup เข้ามากับไพ่ The High Priestess เนี่ย ไพ่ The High Priestess เนี่ยคือเมื่อก่อนนะครับผมเป็นภาพของเราเปิดดูเรื่องราวเก่าๆเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยเมื่อก่อนเราชวนเขาไปไหนชวนเขาไปเที่ยวชวนเขาไปนู่นไปนี่เนี่ยเขายิ้มไปกับเราเขามีความสุขไปกับเรานะผมเราไม่ไปเจอเขาวันไหนเขาเหมือนกับว่าเขาคิดถึงเรามากๆเหมือนกับที่เราคิดถึงเขาตอนนี้นั่นเองแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราชวนเขาไปเที่ยวไหนอยากให้เขาไปนู่นไปนี่กับเราเนี่ยอยากจะติดต่อเขาอยากจะคุยกับเขาเนี่ยยังแทบจะเหมือนกับว่ายากเลยนั่นเองเหมือนกับว่าไม่อยากจะไปไหนอยากจะบอกว่าอยากจะเหมือนกับว่าไร้ความรู้สึกไร้ใจกับเรานั่นเองนะครับผมให้แบบนี้เข้ามานะไพ่สี่ถ้วย แล้วก็มีไพ่ The Emperor เข้ามาด้วยนะผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีเมษจะเจอคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะใช้อารมณ์กับคุณมากๆเลยแหละให้คุณยอมเขาทุกอย่างเลยนะผมยอมแม้กระทั่งให้เขาไปสู่ดูไปคุยกับคนอื่นด้วยซ้ำเพราะไพ่สามดาบเข้ามานะครับผมไพ่สามดาบก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้ชาวราศีเมษคุณน่าจะรู้ว่าเฮ้ยคนรักของคุณเนี่ยน่าจะไปแบบไปคุยกับคนอื่นหรือไปมีคนอื่นนะผมเป็นไพ่สามดาบไพ่ของคนที่แบบว่าอยู่ในช่วงของเหตุการณ์รักสามเศร้านะครับผมเพราะเป็นภาพของผู้ชายกับผู้หญิงเห็นไหมครับแล้วมันเป็นภาพของคู่รักนะผมเราเองก็รักเขาเขาเองก็รักคนอื่นแบบนี้มันเหมือนกับความรักที่เหมือนกับชาวราศีเมษที่เป็นอยู่ตอนนี้เลย เราเหมือนกับว่า เราอยากให้เขามาเป็นเหมือนกับที่เราเป็นบ้างนะผมยืนดูนะครับผมมายืนดูคนรักของเราเนี่ยไปรักกับคนอื่นไปดูคนรักของเราเนี่ยเขาไปดูแลคนอื่นนะครับผมจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเจ็บแค่ไหนสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันท้าทายหรือมันเจ็บมันเสียใจแค่ไหนนั่นเอง อยากให้เขาลองมาเป็นลองมาเห็นลองมาเป็นเหมือนกับเราบ้างนะผมจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันท้าทายหรือมันเจ็บปวดกับหัวใจของเรามากมายแค่ไหนจนขนาดเนี่ยเราเจอทำแบบนี้เราเองก็ยังรักเขาอยู่นะครับผมพ้นไพ่ The High Priestess เข้ามา ทำไมถึงรักเขาอยู่ทำไมถึงรอเขาอยู่ทำไมถึงทนอยู่นะเพราะเราเองมีความทรงจำมีหนังสือเรื่องราวต่างๆมากมายที่ผ่านพ้นกับเขามานานนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรายอมทนทุกอย่างนะผมยอมให้เขาย่ำยีหัวใจเรายอมให้เขาทำให้เราเจ็บปวดเนี่ยเราเหมือนกับว่าพอเปิดเรื่องราวเราเปิดหนังสือเรื่องราวเก่าๆแล้วเนี่ยแล้วพอเห็นภาพเก่าๆเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเรายอมที่จะทนเจ็บปวดยอมที่จะทนเสียใจด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้สำหรับชาวราศีเมษหลายท่านนะครับผมที่ถูกทำร้ายหัวใจถูกทำร้ายความรู้สึกของมาเข้ามานะครับ จากคนที่เคยเป็นตัวจริงจากคนที่เคยเป็นคนรักของเขาที่ยืนอยู่เคียงข้างเขาเนี่ยตอนนี้เรากลายเป็นคนที่เหมือนกับว่าถูกทิ้งครับผมถูกทิ้งถูกหันหลังให้แล้วไปดูแลคนเขาไปดูแลคนอื่นไปว่าความสุขไปดูแลใจใส่คนอื่นมากกว่าเรานะครับผมแล้วเราต้องมาเห็นภาพแบบนั้นนะเหมือนกับว่าเราถูกกลายเป็นคนเหมือนกับว่ากลายเป็นตัวเลือกของเขาไปเลยพอไพ่ The High Priestess เข้ามาเนี่ยคือเหมือนกับว่าเขานึกจะมาหาเราก็มานึกจะไปจากเราก็ไปเหมือนกับเอาความรู้สึกมาล้อเล่นกับความรู้สึกของเรามาล้อเล่นกับความเจ็บปวดความเสียใจของเราเลยนั่นเอง เอาแต่ความต้องการของเขานะผมเป็นไพ่ The Emperor เข้ามา เอาเพราะเขาไพ่ The Emperor อันนี้เหมือนกับไพ่ของเขาเขาคิดว่าตัวเองอะเหนือทุกคนเขาคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะครับผมเขาคิดว่าตัวเองเนี่ย ทำอะไรก็ได้ทำตามใจตัวเองก็ได้ควบคุมเราได้นั่นเองเพราะไพ่ The Emperor ตัวนี้เหมือนกับว่าเขาคิดแบบนั้นเลยนะเพราะเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาดูเหมือนกับเป็นพระราชาเป็นอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเหมือนกับว่า มีความเป็นเผด็จการมีความเป็นบ้าอำนาจทรงพลังอะไรเงี้ยแหละ ใช้อำนาจใช้พลังใช้อารมณ์ในการควบคุมความรู้สึกของเราด้วยนะครับ แล้วไพ่8ถ้วยเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหม เขาโอบกอดผู้หญิงมากมายหลายคนเลยนะครับผมแต่ว่าไม่ยอมโอบกลับไม่ยอมโอบกอดเรานั่นเองนะขอโทษนะครับโอบกอดเรานะครับผมเขากอดผู้หญิงหลายคนมีความสุขกับผู้หญิงหลายคนมากมายนะแต่กับเราเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่เห็นค่าเราเลยก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีเมษเหมือนกับว่ารู้สึกเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับว่าเราเจ็บปวดเสียใจแหละแต่ถามว่าเจ็บมากไหมก็คงคิดว่า เจ็บนิดเดียวแล้วครับผมเพราะไพ่อัศวินถือดาบเข้ามาไพ่อัศวินถือดาบคือเหมือนกับว่ากับไพ่ Queen of Wands ด้วยนะกันผมขอเปิดไพ่2ชุดนี้นะครับไพ่อัศวินถือดาบคือไพ่ของคนคนหนึ่งนะเห็นไหมเขาเลือกที่จะไปต่อข้างหน้าเลือกที่จะหลุดพ้นกับปัญหาแหละเลือกที่จะไม่แคร์เลยด้วยซ้ำก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีเมษเหมือนกับว่า strong มากขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่ามีความรักตัวเองมากขึ้นแหละมีความเหมือนกับห่วงใยตัวเองบ้างห่วงใยความรู้สึกตัวเองบ้างนะครับ หลายๆท่านถ้าเกิดยังเจ็บอยู่ยังเสียใจอยู่เป็นไพ่ The High Priestess อยู่เนี่ยยังคงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่นะครับผมก็อยากให้คุณเหมือนกับว่ารักษาแผลใจดูแลตัวเองบ้างนะผมเพราะว่าไพ่ของคุณอ่ะไพ่ Queen of Wands เนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณเองอ่ะมีค่านะผมคุณก็เป็นคนเก่งด้วยเป็นคนที่แข็งแรงแข็งแกร่งมากๆเลยเรื่องของความรักหัวใจของคุณเนี่ย strong มากเลย brave heart มากเลยนะครับผมคุณสามารถผ่านเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆมาได้มากมายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยคุณผ่านมรสุมทุกสิ่งทุกอย่างมาได้เนี่ยกว่าจะมาจุดเนี้ยได้เนี่ยคุณผ่านอะไรมาเยอะจริงๆและคุณก็ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยแต่คุณกลับมาพลาดท่าเสียใจให้กับเรื่องความรักแค่นั้นเองครับผมที่คุณเหมือนกับ กลายเป็นคนที่เหมือนกับว่า fail down หรือว่าผิดหวังเสียใจแบบหนักมากหรือ fail ตกต่ำไปเลยนั่นเองครับผมมันเป็นเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ ก็อยากจะเอาใจช่วยชาวราศีเมษนะครับผมให้คุณเหมือนกับว่า strong ขึ้นแล้วก็เหมือนกับรักตัวเองรักษาความรู้สึกตัวเองรักษาแผลใจตัวเองด้วยนะครับผมอย่าไปแคร์นะครับผมอย่าไปสนใจนะครับผมดูแลตัวเองแล้วก็มองตัวเองให้มีค่ามากขึ้นนะผมคิดว่าคุณเองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาหรอกครับผมแต่เพียงแต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดถึงแต่ตัวเองแล้วก็ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะครับผมก็เลยมองไม่เห็นหัวใจของคุณบ้างมองไม่เห็นสิ่งที่แบบว่าคุณรักเขาคุณดูแลเขาแบบนั้นเลยนะครับผมถ้าเขามาเป็นเหมือนกับเราถ้าเขามาเห็นแบบกับเราเนี่ยเขาคงไม่ทนเหมือนกับเราหรอกเรารักเขามากแค่ไหนก็คิดดูแล้วกันครับผมเราสามารถที่จะดูเขาแล้วก็สามารถทนกับเขาได้ด้วยนะครับผมแบบนั้นเลยนะ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่ The Hermit นะครับผมเหมือนกับว่าชาวราศีเมษตอนนี้เหมือนกับว่าคุณเองก็ยังรอคอยสักวันหนึ่งอยู่ว่าสิ่งเก่าๆเหล่านี้ความสุขรูปทู่ที่เราเคยถ่ายด้วยกันหนังสือที่เราเคยเขียนด้วยกันเรื่องราวต่างๆที่เราเคยผ่านมาด้วยกันเนี่ย มันจะกลับมาเหมือนเดิมมันจะกลับมารักกันอีกนั่นเองนะคุณยอมฝ่าฟันพายุฝนอุปสรรคต่างๆนะผมเพราะเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเบื้องหลังเขาเป็นพายุหิมะเป็นฝนตกมีหิมะตกมีพายุเข้ามานะผมเขาเหมือนกับว่าเข้ามาหลบเพื่อที่เข้ามาหลบในบ้านของเขานั่นเองก็เหมือนกับว่าชาวราศีเมษนะครับผมคุณพยายามฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะต่อให้มีทะเลมีแม่น้ำมีภูเขามี หน้าผามาขวางกั้นก็ตามคุณก็จะฝ่ามันไปอ่ะเพื่อที่จะได้ความรักของคุณกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คุณเหมือนกับอยู่ในสถานะที่แบบว่าต้องนั่งรอต้องเฝ้ารอด้วยความเจ็บปวดเสียใจเลยนะ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมก็ว่าได้เพียงแค่รอเท่านั้นเองรอด้วยความหวังแม้เพียงแค่น้อยนิดก็ตามเพราะเป็นไพ่ของผู้ชายคนนึงเขาจุดตะเกียงนะครับผมแล้วเหมือนเขาเพิ่งค้นเจอว่าเฮ้ยมันเคยมีเรื่องราวดีๆนะครับผมระหว่างคุณกับเขานะมันเคยผ่านอะไรกันมามันเคยบอกรักกันมาก่อน ก็เลยเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เพราะว่าไพ่ทำไมผมพูดอย่างนั้นเพราะไพ่7เหรียญเข้ามานะครับผมไพ่7เหรียญคือไพ่ของคนที่เหมือนกับว่าผ่านอะไรกันมาเยอะคบกันมานานนะครับผมแล้วคุณเหมือนกับว่า ค่อยๆครับผมค่อยๆให้เขาครับผมเปิดใจเปิดความรักแล้วก็มองเห็นค่าของเรานั่นเองให้ความรักที่มันผ่านๆมาเนี่ย ให้เขาเดินมาหาเราเองด้วยตัวของเขาเองดีกว่าเพราะเราตอนนี้เหมือนกับว่าเราเสียใจจนมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะผมเราเสียใจจนไม่รู้ว่ามันจะต้องเจ็บปวดหรือว่าถูกทำร้ายมากมายแค่ไหนแล้วเพราะไพ่3ดาบใบนี้เหมือนกับว่าถ้าคุณยิ่งเข้าไปคุณยิ่งไปเจอเขาอีกเนี่ย หรือว่าพยายามทำอะไรกับเขาก็ตามนะมันเหมือนกับว่าเรายิ่งไปแทรกกลางระหว่างเขากับคนรักของที่เขาต้องการเลยเขาจะหันหลังให้เราเสมอเลยก็เหมือนกับว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเหมือนกับว่ายืนอยู่ตรงนี้แหละยืนดูเขากับคนอื่นนะค่อยเขาไปรักกับคนอื่นอะไรเงี้ยยอมดูยอมทนยอมเจ็บยอมเสียใจอะครับผมถ้าเกิดเขามาเป็นเขามาเห็นเขามาเจอแบบเราบ้างเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเจ็บมากมายแค่ไหนนะแบบนี้เลยนะครับผมเพราะมันผ่านอะไรกันมาด้วยกันเยอะนะครับผมไพ่7เหรียญอาจจะผ่านกันมา7เดือนคบกันมากกว่า7เดือนแล้วด้วยซ้ำหลายท่านจะคบกันมานานหลายปีด้วยนะครับผมก็หมายความว่าคุณเฝ้ารอนั่งด้วยความรู้สึกเหมือนกับหดหู่เสียใจแบบนี้ดีกว่าที่จะกลับไป ทำให้เขาเหมือนกับหันหลังให้กับเราหรือว่าถูกทำร้ายหัวใจแบบนี้เลยนะครับผมคุณไม่อยากจะไปเห็นภาพหรือว่าไปถูกทำร้ายหัวใจแบบนั้นอีก โอเคครับก็ขอใจช่วยชาวราศีเมษทุกท่านนะผมให้คุณผ่านพ้นเหตุการณ์แบบนี้ไปได้นะขอให้เขาเห็นค่ามันแล้วก็เห็นว่าสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยมันคือความรักที่มาจากหัวใจจริงๆสิ่งที่คุณยอมทนยอมเจ็บยอมเสียใจเนี่ยก็เพราะคำว่ารัก นั่นเองนะครับผม มาดูไพ่ oracle นะผมมาแนะนำว่าชาวราศีเมษเป็นยังไงนะผมก็เหมือนกับว่าตอนนี้ forget who are you who you are นะผมก็เหมือนกับว่าตอนนี้ คุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความทรงจำที่มันเลวร้ายกับคุณไปนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่า อกหักเสียใจหรือว่าเลิกกับคนรักหรือคนรักเขาเลิกกับคุณไปแล้วเนี่ยเพราะเป็นไพ่สี่ถ้วยไม่มีการคุยกันแล้วเนี่ยคุณลืมอดีตไปเถอะครับผมคุณลืมไปเถอะว่าคุณเคยเป็นอะไรคุณเคยถูกเขาทำร้ายคุณเคยถูกเป็นตัวเลือกเคยโดนเขาทิ้งขว้างมากมายแค่ไหนถ้าคุณเอาความรักสิ่งดีๆต่างๆเนี่ยไปให้กับสิ่งที่มันเหมาะสมหรือว่าให้กับคนที่เขาคู่ควรเนี่ยคุณคงจะเจอสิ่งที่มันดีกว่าเจออะไรที่มันเหมาะสมกับเรานะครับผมเพราะของคุณเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนมากนะสามารถอยู่กับสัตว์ต่างๆได้สามารถอยู่กับกวางได้กวางเป็นสัตว์ที่เหมือนกับว่าตื่นกลัวแล้วก็ เหมือนกับจะไม่อยู่กับคนนะครับผมเหมือนกับว่าจะมีการวิ่งตลอดถ้าเกิดมีอะไรตกใจง่ายอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณสามารถควบคุมกวางสามารถอยู่กับกวางได้นะคุณเป็นคนอ่อนโยนขนาดไหนคุณก็คิดดูแล้วกัน ผมเลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีเมษนะผมเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอย่าไปเสียดายวันเวลานะครับผมอย่าไปเสียดายสิ่งที่มันคบกันมานานอะไรอย่างนี้เลยนะถ้าเกิดมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ยแล้วคุณถูกเขาเลิกหรือถูกเขาปฏิเสธแล้วเป็นไพ่ของไพ่สามดาบด้วย เขามีคนอื่นนะผมก็คิดว่าคุณควรถอยออกมานะเพราะต่อให้เราไปพูดคุยไปพยายามทำอะไรก็ตามนะผมเขาเองก็จะเอาแต่อารมณ์แต่ทำร้ายเราอย่างเดียวเลยนะเอาแต่ทำร้ายกันอย่างนี้เลยนะ ต่อให้คุณไม่อยากไปนะมันก็ไม่เหลือที่ให้คุณยืนนะครับผมไม่เหลือที่ให้ยืนอยู่ใกล้ๆเขาเลยนั่นเอง โอเคครับก็ขอใจช่วยชาวราศีเมษทุกท่านนะให้คุณสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์แบบนี้ไปได้ด้วยดีนะผม แล้วก็ขอบคุณฝากกด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย แล้วสำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะฮะรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้นะครับผม